ครั้งครับ มีโอกาสหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นวงดนตรีนะฮะปั่นร้อยรักร้อยเอ็ดกับงานนี้ครับตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็สภ.เมืองร้อยเอ็ด นะฮะโดยทางท่านพลตำรวจตรียงเกียรติมนปราณีผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็พันตำรวจเอกวีรวัฒน์สาบัวผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ดขอบคุณสื่อมวลชนนะฮะที่มาทำข่าวในครั้งนี้ประมาณ138ประเทศส่งออกทั้งหมดทุกประเทศที่ออกอากาศณขณะนี้ครับ เอก
ไหนๆก็
เพลงไหนๆก็มาแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วฮะ
ไหนๆก็มาแล้ว มีลูกทุ่งได้ไหมเนี่ย
ได้หมด
สนุกสิงห์มาศรถตาโล่ได้ไหมท่านอาจารย์นักดนตรี เอาตำรวจเกียรติเพลงแก่ตำรวจขอบคุณทอนบูภัยด้วยกันวันนี้มาถ่ายบันทึกภาพด้วย1 ใน 138 ประเทศขอบคุณด้วยกันแล้วกันครับ ส่งผลงานเพลงนี้แหละครับ รถตาโล่ครับ 4 3 2 1ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ท่านที่อยู่ด้านหน้าเชิญลุกเต้นตามสบายนะครับ วันนี้วงดนตรีของตำรวจสร้างความสุขสนานในวันวาเลนไทน์วันนี้ครับ ฮึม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  ขับรถตาโลคันโกโก้จีบสาวบนแล ก็ได้เป็นแฟนได้แฟนรถเก่งคู่ใจ ตำรวจน้อยนั่งรถหลวงดวงห่างไกล เห็นผู้ใหญ่เมียเพ้อห่วงเธอทุกวัน เห็นผู้ใหญ่เมียเพ้อห่วงเธอทุกวัน ขับรถตาโลคันเก่าๆเศร้าใจขับ อยากจะรักส่งผู้สวยด้วยใจฝัน เพื่อนก็อวดเรียกอวดอยู่ทุกวัน หวังเทียบชั้นครูใหญ่ให้เข้าตา หวังเทียบชั้นครูใหญ่ให้เข้าตา รถตาโล่ครับ ตอนนี้ก็บริการอยู่หน้าประตูสาเกตนคร เปิดไฟว่าบให้บริการพี่น้องประชาชนครับ เขา ได้ฟรี เราคงเหยียบลอยเอา ตา เขามีรถเก่งผู้ เราตำรวจน้อยมาน้อยนา เขา47เรา10โลมันต่างตา พอดาวติดป่ามองมารอคู่อีกปี กับรถตาโลกันก็กูน้องลืมแล พี่ก็แจ้วไม่กล้าวัดศักดิ์ศรี รักครูสาวต้องพลาดขาดดีกรี คนไร้สีขอผู้ใหญ่ให้มาดื้อ คนไร้สีขอผู้ใหญ่ให้มาดื้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มามวนน้ำกัน กับช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์ปี 59 ณ สถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ดครับขอบคุณท่านพันตำรวจเอกวีรวัฒน์สาบัว ท่านผู้กำกับสองครับ ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงจัดงานครั้งนี้ขอบคุณด้วยกันละกันนะครับ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ เขาอยู่ใกล้ได้เปรียบเราเสียบคอยเฮามือทาง เขามีรถเก่งกู เราตำรวจน้อยมันด้อยค่า เขา40เรา10 โลมันต่างทาง รอดาวติดบ่ามองมารอคู่อีกปี ขับรถตาโลกันก็กูน้องลืมแล พี่ก็แจ้วไม่กล้าวัดศักดิ์ศรี รักกูสาวต้องพลาดขาดดีกรี คนไร้สีขอผู้ใหญ่มาดื้อ คนไร้สีขอผู้ใหญ่ให้มาดื้อ แค่นั้นยังไม่พอนะครับพี่น้องยัง